ใครจำได้นะครับในคู่ห้องเราเนี่ยใครขายเอเชียไปแล้วกี่ฉบับครับพอจำได้ไหม ทุกแผนนะครับทุกแผนที่มีครับคุณขายเอเชียไปกี่ฉบับครับ ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ผมว่าต้องได้ขายนะใครที่คุยโควิดเนี่ยคุณต้องได้ขายอย่างน้อยเอเชียนะครับมีอยู่ทั้งหมด2แผนนะครับก็เป็นแผนที่มีค่ารักษากับไม่มีค่ารักษานะครับ มีค่ารักษากับไม่มีค่ารักษาตัวนี้ค่อนข้างพูดบ่อยนะผมพูดมาตั้งแต่วัน เขาเรียกอะไรอ่ะบ่อยมากๆนะครับตั้งแต่วันที่มาจากโคราชน่าจะเป็นวันที่21นะครับ21ธันวาคมปีที่แล้วนะฮะก็ได้พูดเอเชียบ่อยๆว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะครับ แผนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าแผน500เนี่ยนะครับเป็นแผนเดียวที่คุณไม่ต้องไปโหลดนะฮะในส่วนของใบคำขอให้ยุ่งยากนะครับเพราะใบคำขออยู่ในฟังก์ชันโบชัวไปแล้วนะครับโอเคไหมให้เลื่อนมาดูครับเอเชียที่เราขายจะเป็นแผนนี้นะครับคือเอเชียเขาจะมีแผนอื่นอีกแต่เราขายแผนนี้นะครับก็หนึ่งเลย กรณีเป็นแผน500เนี่ยนะครับจำไว้เลยครับทุกอย่างเป็นเลข5หมดนะทุกอย่างเป็นเลข5หมดนะครับก็คือคุ้มครองโคม่านะครับ คุ้มครองการเจ็บป่วยด้วยสภาวะโคม่านะครับอันมีเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับโควิด 2019 นะฮะโอเคไหมครับ comatose due to โควิดก็คือว่ามีอาการแบบจะเสียชีวิตนะครับหรือรักษาไม่ได้นะครับช่วยตัวเองไม่ได้เนาะนะครับตัวเนี้ยเจอปั๊บจ่ายเลยเห็นไหมฮะ ทิพยะไม่มีแต่ตัวนี้มีฮะเจอปุ๊บจ่ายปั๊บครับ 50,000 เฮ้ยคุณยังจำได้ไหมครับว่าวิริยะเนี่ยเจอปุ๊บจ่าย 50,000 นี่เบี้ยเท่าไหร่ครับ คราวนี้ผมจะให้เวลาที่อยากรู้ว่ามันคุ้มไม่คุ้มลองบวกความคุ้มครองดูนะครับ ลองบวกความคุ้มครองดูคุณจะเห็นภาพเลยนะครับ คุณจะเห็นถ้าเป็น599เนี่ยเจอจ่าย100,000ใช่ไหมนะครับ399เนี่ยเจอจ่าย 50,000 ใช่ไหมครับ คราวนี้เวลาที่เราพูดถึงเนาะเราอยากรู้ว่าคุ้มค่าไหมนะครับวันนี้กลับไปถามลูกค้าครับลูกค้าครับลูกค้าซื้อประกันโควิดเนี่ย ต้องการเน้นคุ้มครองโควิดหรือว่าเน้นคุ้มครอง รายอย่างครับคุ้มครองบัญชีเพิ่มด้วย ตัวนี้ลูกค้าซื้อประกันโควิดผมอยากให้ลูกค้าเน้นในส่วนของการคุ้มครองโควิดตัวนี้ฮะวันนี้ถ้าวิริยะเนี่ยลูกค้าจะมองในส่วนของจริงๆมันเป็นความต้องการของลูกค้ากันนะแต่ผมจะบอกว่าถ้าลูกค้าเปรียบเทียบความคุ้มครองโควิดนะครับในอัตราเบี้ยที่ผมมองว่า เพิ่มมาไม่เยอะเพิ่มมาประมาณ100นะครับคุณดูสิ่งที่เขาเสียไป100นะครับเพิ่มกับสิ่งที่เขาได้มาแล้วกันเนาะเพิ่มกับสิ่งที่เขาได้มานะครับเพราะว่าแผนตัวเนี้ยเจอจึ๊บจ่ายปั๊บคุ้มครอง 50,000 นะฮะคราวนี้มาดูกันนะฮะ Protect Plus นะครับ Plus ก็คือเจอจ่ายถูกไหมนะเรากลับไปดูอีกทีหนึ่งเพราะไงครับคือต้องการให้ดูเนาะลูกค้าบางคนเนี่ยชอบซื้อเพราะมันมีความคุ้มครองหลากหลายนะครับแต่ต้องบอกกันเลยว่าเอ้ยคุณจะซื้อความคุ้มครองหลากหลายทำไมคุณไม่ซื้อแยกไปเลยล่ะใช่ไหมจ่ายเพิ่มหน่อยเดี๋ยวความคุ้มครองมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีไหมฮะก็แล้วแต่ว่าจะมองนะฮะ มันจะเป็นชิวเนาะ Top Shield นะครับ Top Shield จะมี399กับ599นะครับเอ๊ะทำไมต้องมาพูดตรงนี้ด้วยคือเราอย่าเปรียบเทียบว่าลูกค้าเนี่ยนะครับเขาห่วงอะไรเห็นนะคือถ้าคุณมองถึงความคุ้มค่านะครับหมายถึงว่าตามเงินที่จ่ายเนี่ย บางคนบอกอุ้ยแพงกว่าตั้งร้อยหน้าจานตัวนั้น500ตัวนี้แค่399อ่ะเรามาดูความคุ้มครองกันหน่อยนะครับ399เนี่ยนะฮะก็คือไม่มีโคม่านะฮะก็คือเจอจ่าย 50,000 นะครับชดเชยอีกวันละ500เป็นเวลา4วันก็ 57,000 ถ้าคุณเป็นโควิดนะครับอย่างเดียวเพียวๆเลยเนี่ย ความคุ้มครองของแผน Super Shield ที่เราจ่ายเกือบ400นะครับขาดบาทเดียว จะอยู่ที่ 57,000 เท่านั้นถึงแม้สุดท้ายคุณเสียชีวิตคุณก็จะมีความคุ้มครองในแผนนี้แค่ 57,000 แต่ถ้าวันนี้คุณซื้อแผนของเอเชียนะครับหนึ่งเลยครับเจอปั๊บจ่าย 50,000 โอเคไหมเจอปั๊บจ่ายเลย 50,000 ไม่พอครับ ไม่พอครับไม่พอให้ชดเชยรายวันครับกรณีที่เจ็บป่วยไม่สามารถเจ็บป่วยด้วยโควิดไม่สามารถไปทำงานได้รับชดเชยไปเลยครับวันละ1,000เป็นเวลาสูงสุด50วัน อย่างที่ผมเคยบอกนะครับการรักษาโควิดอย่างน้อยมันนอนเกินเดือนอยู่แล้วมันนอนเกินเดือนอยู่แล้วครับไม่เคยมีใครแบบรักษาแป๊บเดียวมาได้ ขนาดผมยกตัวอย่างเคสของแมทธิวกับลีเดียเนี่ยที่มีเงินรักษาได้แบบเต็มที่เนี่ยนอนอยู่ 2-3 เดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยังไงก็ถ้ารักษาจริงๆเนี่ยมีโอกาสเลย50วันแน่ๆครับมีโอกาสเลย50วันแน่ๆเพราะฉะนั้นมีโอกาสเบิกหมดครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ความคุ้มครองมันกลายเป็น 50,000 50,000 บวก 50,000 เป็น100,000แล้วนะครับเป็น100,000นะเพราะฉะนั้นคุณจ่ายเพิ่มอีก100บาทหรือ101บาท101บาทนี่แหละฮะความคุ้มครองคุณจะเพิ่มขึ้นนะเป็นตัวเงินที่คุณจะได้รับสูงสุดเนี่ยประมาณ 40,000 กว่าแล้วนะครับที่แค่เท่านี้นะ 40,000 กว่าเพราะตัวนั้นได้ 57,000 อันนี้จะประมาณได้สัก4ได้ส่วนเกินมานะฮะจ่ายเพิ่มอีก100บาทนะครับ101บาทได้ความคุ้มครองเพิ่มมาอีก 43,000 บาทก็เกินจากตรงเมื่อกี้นะ และไม่สุดนะครับตัวนั้นจบที่57,000ถ้าคุณป่วยเป็นโควิดอย่างเดียวนะครับไม่ได้เสียชีวิตอุบัติเหตุตัวนี้ครับถ้าสุดท้ายแล้วเราไปต่อไม่ได้เราอยู่ในสภาวะโคม่าเสียชีวิตจากโควิด -19 นะครับหรือเป็นอาการที่อยู่ในระบบที่เขาตีความว่าโคม่าที่เราวิ่งไปเมื่อกี้นะครับ คุณจะได้รับนะครับทายาทไม่ใช่คุณแล้วแหละทายาทจะได้รับ 500,000 บาทเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจ่ายความคุ้มครองจ่ายเบี้ยเพิ่ม101 บาท คุณได้รับเงินชดเชยเพิ่มไปอีกนะครับจากได้แค่ 7,000 เป็นได้ 50,000 ใช่ไหมฮะแสดงว่าชดเชยได้สูงกว่าตั้ง 43,000 แล้วสุดท้ายถ้า มันเป็นอาการหนักแล้วมันสุดจริงๆครับเราก็ยังได้ค่า ความคุ้มครองส่วนของโคม่าเพิ่มอีก 500,000 บาทเห็นอะไรไหมครับความคุ้มครองของตัวเงินถ้าเราวันนี้เราซื้อประกันโควิดเพื่อคุ้มครองโควิดเราควรซื้อตัวที่มันคุ้มค่ากับเราไหมถ้าคุณจะตัดใจซื้อตัวแรกซื้อตัวที่มันค่อนข้าง คุ้มครองคุ้มค่าดีกว่าไหมฮะโอเคไหมครับนี่คือรูปแบบการคุยกับลูกค้านะโอเคไหมครับเก็ตไหมเปรียบเทียบแบบนี้เขาดูนะครับถ้าเขาสนใจในส่วนของตัวเมื่อกี้นะครับว่าแต่ถ้าสุดท้ายลูกค้ายังเลือกตัวนั้นก็ไม่เป็นไรครับเป็นสิทธิ์ของลูกค้าเราจะต้องแนะนำทางเลือกที่ดีที่สุดให้นะครับส่วนลูกค้าจะเลือกไม่เลือกไม่รู้แต่เราได้ทำหน้าที่แนะนำแล้วนี่คือในหน้าที่ของนายหน้านะครับตรงนี้เคลียร์ไหมครับเห็นเทคนิคในการคุยกับลูกค้าหรือยังครับ เห็นแล้วนะครับใครเห็นแล้วกด1นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปนะครับหรือใคร ไม่ทันเลยครับอาจารย์ <laughs> ไม่ทันเลยครับอาจารย์นะครับ นะฮะนี่คือเทคนิคนะครับในการได้พูดคุยนะครับว่ามันดีกว่ายังไงแม้ลูกค้าเพิ่มเบี้ยแค่101 บาทเองนอกจากจะได้เจอจ่ายแล้วนะครับลูกค้าได้ความคุ้มครองชดเชยเพิ่มอีก 40,000 จาก 7,000 กลายเป็น 50,000 นะครับก็เพิ่มมาอีกตั้ง 43,000 แล้วกรณีถ้าโคม่าจริงก็ได้ทายาทได้อีก 500,000 นะฮะ แต่เพิ่มเบี้ยแค่100เดียวนะครับ แค่101 บาท <laughs> ไม่ได้เยอะเลยนะครับคราวนี้มาอีกแผนหนึ่งนะครับซึ่งผมบอกว่าแผนนี้ตอบโจทย์ ตอบโจทย์สุดๆนะฮะซื้อตัวเดียวถ้าจะบอกว่าค่อนข้างคุ้ม นะครับค่อนข้างคุ้มเลยนั่นคือแผนโควิดนะครับ 1,825 บาทนะครับผมจะเรียกแบบนี้เนาะหรือบางทีเขาใช้คำว่าโควิดที่มีค่ารักษานะครับเพราะแผนเมื่อกี้ไม่มีค่ารักษานะมันจ่ายเป็นเงินชดเชยให้คุณซึ่งเงินชดเชยคุณจะไปเป็นค่ารักษาตัวเองก็ได้หรือเอาไปใช้ในการค่าใช้จ่ายในบ้านก็ได้โอเคไหมครับแต่พอตัวนี้ครับออกมานี่ผมบอกเลยโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับสุดจริงๆคือยังไงนะครับสุดจริงๆคือยังไงนะครับเพราะหนึ่งเลยนะครับเบี้ยโอเคบางคนบอกโหอาจารย์เบี้ยแพงมากหลักพันนะฮะแต่หลักพันผมบอกเลยว่าเฮ้ยคุณมันหลักพันก็จริงแต่มันค่อนข้างสบายใจได้นะครับว่าในส่วนไหนก็ตาม คุณมีโอกาสที่จะหาย คือวันนี้ครับเหมือนตัวทิพยะเมื่อกี้ถ้าวันนี้ ระหว่างเราอะครับมีประกันเจอแล้วจ่ายเจอจ่ายปั๊บจ่ายให้เราเราก็ไปให้เอาไปให้ลูกให้เมียใช้ถูกไหมครับอันนี้คือประกันเจอจ่ายแต่คำถามครับ กรณีถ้าหมอบอกเฮ้ยคุณรักษาตามอาการนะคุณอยากออกจากโรงพยาบาลเร็วหรือช้าครับอ่ะลองตอบกันมาสิอยากออกอยากหายเร็วหรือช้าดีครับ อยากหายเร็วหรือช้าดี ลองคิดสิเราอยากหายเร็วหรือหายช้าดีครับสมมุติถ้าเราป่วยเป็นโควิดอยากหายเร็วหรือหายช้าครับเราคงอยากหายให้เร็วที่สุดถูกไหมครับ ถูกไหมออกไปทำงานดีกว่าไม่อยากมาเสียเวลาตรงนี้เดือน2เดือนหายได้ไหมใช่ไหม วันนี้ถ้าไม่มีค่ารักษาพยาบาลหมอจะช่วยเร่งเร้าในการรักษาเราไหมครับถ้ามีค่าชดเชยอย่าออกช้าครับผมมองงี้นะถ้าคุณอยู่ต่ออ่ะถ้าคุณอยู่ต่อเนี่ยต้องมันจะเสีย2อย่างนะครับหนึ่งเลยอ่ะผมเชื่อว่าถ้าอยู่นานๆ โรงพยาบาลก็ไม่อยากจะไม่ใช่โรงพยาบาล ที่ทำงานคุณอาจจะต้องดีดตัวเองออกนะสองเลยอ่ะครอบครัวคุณใครดูแลใช่ไหม นะฮะวันมองอย่างนี้ก็ได้นะนอนเร็วนอนช้าผมว่าออกมาดีกว่านะเพราะว่ายิ่งอยู่นานเนี่ยครับอาการส่วนใหญ่มันจะยิ่งแบบหนักขึ้นหนักขึ้นนะ แต่ถ้าคุณไม่มีค่ารักษามันหนักขึ้นนะครับแต่ถ้าวันนี้ครับ เรามีค่ารักษาสักก้อนหนึ่งนะครับ โอเคไหมเรามีค่ารักษาสักก้อนหนึ่ง คุณคิดว่าคนที่มีไม่มีค่ารักษาเลยกับมีค่ารักษาสัก100,000หรือ250,000ใครมีโอกาสจะหายเร็วกว่ากันครับคนที่มีค่ารักษาหรือไม่มีค่ารักษาครับ น่าจะเป็นคนที่มีค่ารักษาถูกไหม ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ ถ้าเราซื้อแผนนี้ครับเราจ่ายตึ๊บทีเดียวไปเลยถ้ามันเป็นส่วนสำคัญในการรักษาการนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ย นะครับมันรวมในนั้นหมดเลยนะ มันรวมในนั้นหมดเลย นะครับค่าจำเป็นทางการแพทย์ต่างๆถ้าเป็นไปตามคำวินิจฉัยของแพทย์ที่แพทย์ต้องให้พักนะครับคือเราไม่ได้เลือกเองเนี่ยโอเคนะมันสามารถเบิกได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้แล้วกันผมพาไปดูตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ คู่มือนะครับเราไปดูตามคู่มือเหมือนเดิมเนาะคู่มือของทิพยะละกันมันจะมีเรื่องรายละเอียดของค่ารักษาอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเนาะเราจะได้พอทราบว่าเป็นยังไงนะครับจะได้แบบเฮ้ยอาจารย์พูดไปเองหรือเปล่านะครับตีความเรื่องค่ารักษาอะไรกันเนาะนะครับจะได้เห็นไปด้วยกันนะครับเพราะคอร์สนี้เราให้คุณเข้าใจจริงๆนะครับ ตืดความคุ้มครองโอเคนะขออนุญาตดูหน่อยครับโคม่า เจ็บป่วยโรคที่มีร้ายแรงนี่ร้ายแรงนะฮะ เนี่ยค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือค่าใช้จ่ายที่ควรเมื่อเปรียบเทียบกับที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลหรือเวชกรรมคลินิกกับผู้ป่วยในโรงพยาบาลหรือสถานเวชกรรม นะครับอันเนี้ย การพักรักษาตัวโรงพยาบาลเวชกรรมเพื่อรักษาตัวไปเป็นผู้ป่วยในแต่ละครั้งและให้รวมถึงการอยู่รักษาในโรงพยาบาลที่เป็นสถานเวชกรรมด้วย2หรือมากกว่าสาเหตุจะโรคมีวัฏซ้อน โรงพยาบาลเวชกรรมแต่ละครั้งห่างกันไม่เกิน90วัน นับตั้งแต่รักษาสุดท้ายก็ถือว่าเป็นการรักษาเดี๋ยวนะฮะแป๊บนึงความจำเป็นทางการแพทย์ปึ๊บโอเคถ้าตีความตามนี้นะฮะเนี่ยตีความตามความจำเป็นนะ แพทย์วินิจฉัยตามสถานการณ์การบาดเจ็บนะครับปัจจุบันโดยการข้อบ่งชี้ทางเวชกรรมนะครับต้องมีใช่เพื่อความสะดวกของผู้บริการพูดง่ายๆคือถ้าหมอบอกว่าต้องนอนห้องพิเศษ นะครับแล้วเป็นคำสั่งของแพทย์นะไม่ใช่ว่าอยากนอนเองนะครับ แหมหมอว่าต้องนอนห้องพิเศษคือโควิดอะคุณยังไงมันต้องนอนแยกจากคนอื่นเขาอยู่แล้วนะครับสามารถเบิกได้นะครับสามารถเบิกได้โอเคไหมนะครับตามนิยามนี้เลยนะครับเนี่ย การรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลเพื่อรักษาในฐานะผู้ป่วยในแต่ละครั้งในครั้งหนึ่งให้รวมอยู่ในการรักษาตัวนะครับเพราะฉะนั้นค่าห้องสามารถเบิกได้แต่ต้องเป็นความเห็นของแพทย์นะฮะโอเคไหมครับอย่าไปแบบเฮ้ยอยากอยู่ห้องพิเศษโอเคโหมีค่ารักษา100,000ขออยู่ห้องพิเศษคืนละ10,000 <laughs> ได้ไหมนะครับไม่ได้ฮะ <laughs> โอเคไหมแต่ถ้าแพทย์บอกให้อยู่ห้องแยกนะครับอันนี้รวมได้นะครับอย่าไปกันนั้นเลยนะฮะเอาไปรักษาเป็นการรักษาดีกว่านะครับโอเค ต่อนะครับไปต่อเนาะคราวนี้กลับมาที่ตัวนี้ครับเห็นไหมโควิดไม่หายไปยังคงอยู่ใกล้ตัวเราหลีกเลี่ยงไม่แต่คุณเตรียมพร้อมไว้ดีกว่านะครับนี่เป็นโลแกนเขานะครับต้องบอกกันเลยครับแผนนี้เด็ดจริงนะครับเบี้ยเป็นพันก็จริงนะครับแต่เรามาดูความคุ้มครองเขาหน่อยนะครับความคุ้มครองนะครับคุ้มครองสูงสุด2.5 ล้านคือมันมีมันไม่ได้แยกเฟสเนาะ คุ้มครองสุด2.5 ล้านนะครับมาดูกันคุณได้อะไรบ้างนะครับเริ่มต้นค่ารักษาพยาบาล 250,000ย้อนกลับไปเมื่อกี้ครับวันนี้ ถ้าเราบอกว่ามีค่ารักษา100,000กับค่ารักษา 250,000คุณคิดว่า2คนนี้ใครมีโอกาสหายมากกันครับใครคิดว่า 100,000ตอบ1ใครคิดว่า 250,000กด2มา เนาะโอเคไหม เพราะฉะนั้นคนที่มีค่ารักษา 250,000มีโอกาสหายมากกว่าแน่ๆครับคราวนี้คำว่ามีโอกาสหายมากกว่าละมาดูกันนะครับมีโอกาสหายมากกว่าแล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหม ก็มีรักษา 250,000คุณใช้ไปเลยเต็มที่คราวนี้ผมไปเปรียบเทียบนะครับทำไมถึงว่าแผนเนี้ยมันคุ้มเพราะถ้าวันนี้สมมุติถ้าทิพยะนะครับทิพยะอนุญาตให้คุณขายนะครับผมลบไปหรือยังเอ่ย น่าจะหลงออกไปแล้วนะครับถ้าสมมุติทิพยะอนุญาตให้คุณขายนะครับว่าเอ้ย คุณสามารถขายคุณสามารถไม่ใช่ขายถ้าทิพยะอนุญาตลูกค้าสามารถซื้อกรมธรรม์นะครับ ของ850ได้2กรมธรรม์นะครับเดี๋ยวผมอนุญาตเปิดให้คุณดูอีกครั้งเนาะถ้าทิพยะอนุญาตให้ลูกค้าเราสามารถซื้อได้ตัว850 2กรมธรรม์นะครับ850 2กรมธรรม์เนี่ยนะครับมันจะเป็นเบี้ยเท่าไหร่ครับ มันจะเป็นเบี้ยเท่าไหร่ครับทุกท่านทราบไหมฮะเบี้ยเท่าไหร่ดีครับก็คือ850คูณ2เบี้ย 1,700 แล้วใช่ไหมครับ นี่คือค่ารักษา 200,000 นะฮะเห็นไหมแล้วความคุ้มครองมันกลายเป็นละ2 ล้านโอ้โหบางคนบอกเยอะแล้ว ใช่ไหมเยอะแล้วใช่ไหมครับถ้าซื้อได้โอ้มันซื้อแบบนี้ก็คุ้มแน่อาจารย์แค่ 1,700 เองนะครับยังไม่ถึง 1,800 เลยโอเคคราวนี้ผมไปดูนะครับถ้าคุณซื้อ2อันได้เอ้ยดูเหมือนจะคุ้มครับแต่คราวนี้นะครับดูนะฮะซื้อ2อันเป็น2 ล้านนะอันนี้เป็น 200,000 ใช่ไหมครับยังไม่ถึง 250,000 แต่อย่าลืมนะครับสิ่งที่คุณจะได้จากตัว แผนนี้นะครับคุณเพิ่มเงินอีกประมาณสัก125 บาท สมมตินะครับลูกค้าครับถ้าลูกค้าดีไหมฮะถ้าซื้อแผนตัวนี้โอ้โหมันเสียใจน่าเสียดายนะครับลูกค้าถ้ามันสามารถซื้อได้นะครับสองกรมธรรม์เนี่ยลูกค้าจะมีค่ารักษา 200,000 ซึ่งถือว่าเยอะมากครับ ลูกค้าที่ว่าค่ารักษาสูงสูงดีไหมครับโอ้ยดีมีค่ารักษาพี่ก็อยากหายนะน้องนะครับเราไม่รู้ว่าจะอะไรยังไงใช่ไหมมีค่ารักษาว่าเยอะก็ดีนะครับ ถ้าวันนี้ผมบอกว่า พี่ได้ค่ารักษาเนี่ยมากกว่าด้วยนะครับแต่พี่ต้องเพิ่มเงินตรงนี้เพิ่มมาอีก125 บาทซึ่ง125 บาทจะได้เพิ่มเงินต่อไปนี้ครับ1ได้ค่ารักษาเพิ่มขึ้น 50,000 จ่ายเบี้ย125 บาทได้ค่ารักษาเพิ่ม 50,000 ได้ความคุ้มครองชีวิตเพิ่ม 500,000 เอาแค่2อย่างนี้นะครับซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกันกับที่คุณซื้อทิพยะ2กรมธรรม์นะฮะซึ่งเปรียบเทียบเหมือนคุณซื้อทิพยะ2กรมธรรม์นะครับ โอเคไหมเดี๋ยวผมก็ลืมเช็คนะพูดตั้งนานไม่ได้เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเปิดถูกอันหรือเปล่าโอเคยังถูกอยู่นะครับอ่ะนะฮะ เพิ่มความคุ้มครอง 500,000 เห็นไหม125เพิ่มความคุ้มครองกรณีโคม่า 500,000 และเพิ่มความคุ้มครองส่วนค่ารักษา 50,000 เพิ่ม125 บาทตรงนี้ลูกค้าว่าคุ้มไหมฮะ คุ้มไหมครับแค่นี้ เพิ่ม125 บาทได้ความคุ้มครองโคม่า 500,000 ได้ค่ารักษาเพิ่ม 50,000 คุ้มไหมครับ คุ้มไหม เพราะถ้าคุณอยากได้ค่ารักษาเพิ่ม 50,000 คุณต้องจ่ายเบี้ยในส่วนของตัว ทิพยะเมื่อกี้อีก450 บาทนะครับใช่ไหม อีก450 บาทนะครับ แต่ตัวนี้คุณจ่าย125 บาทนะครับจากการที่ซื้อแผนทิพยะตัวแผน4 2ฉบับ 1,700 ครับเพิ่มอีก125 บาทครับกลายเป็น 1,825 คุณได้ความคุ้มครองเพิ่มอีก 500,000 ครับ ได้ค่ารักษาเพิ่ม 50,000 โดยไม่ต้องเสีย 450 เพื่อซื้อของทิพยาเพิ่มครับโอเคไหมยังไม่พอครับ125 บาทนอกจากได้ความคุ้มครองกรณีโคม่าเพิ่ม 500,000 ค่ารักษา 50,000 แล้วเนี่ยครับ ตัวแผนนี้ครับ125 บาทที่จ่ายเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้นะครับจะได้ความชดเชยนะครับรายวัน ชดเชยรายวันนะครับชดเชยรายวัน เป็นเวลา50 วันแต่ไม่ใช่วันละ500วันละพันแบบเมื่อกี้นะครับได้วันละ 2,500 เบ็ดเสร็จลองคิดรวมกันนะครับลองคิดรวมกันนะ 2,500 คูณ 50 นะครับก็คือ เติมศูนย์ไป1ตัวกลายเป็น 25,000 นะครับคูณ5เข้าไป คูณ5เข้าไป ใช่ไหมครับ 25,000 คูณ5เข้าไปกลายเป็นเท่าไหร่ครับ 125,000 ครับ 125,000 ครับสำหรับชดเชยที่คุณได้นะครับเห็นไหมเพิ่ม125 บาทได้เพิ่มความคุ้มครองโคม่า 500,000 เพิ่มค่ารักษา 50,000 และยังได้ค่าชดเชยรายวันสูงสุดรวมกัน 125,000 บาท นะครับตัวนี้จ่ายเพิ่มขึ้นมาตรงนี้ลูกค้าว่าคุ้มไหมครับ คุ้มไหมถ้าลูกค้าอยากได้ทั้งค่ารักษาที่ perfect นะครับคุ้มครองชีวิตสูงถึง 2.5 ล้านได้ค่าชดเชยวันละ 2,500 สูงสุดถึง 50 วันโดยซื้อแค่แผนเดียวครับ คุ้มไหมอาจจะไม่มีเจอจ่ายนะครับ คุ้มไหมฮะรู้สึกว่าคุ้มไหมนะครับถ้าลูกค้าเป็นห่วงเรื่องการรักษานะครับอันนี้แนะนำเลยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้ง2แผนของตัวเอเชียนะครับทั้ง2แผนของตัวเอเชียเนี่ยนะครับเราซื้อได้นะครับอายุที่เขารับประกันนี่คือรับประกันไม่เกิน75 ปีนะครับรับประกันไม่เกิน75 ปีนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อายุเกิน75ไม่สามารถซื้อ2แผนนี้ได้และกรณีถ้าคุณซื้อแผน500ไปแล้วจะไม่สามารถซื้อแผน 1,825 บาทได้แต่ถ้าคุณซื้อ 1,825 บาทแล้วคุณไม่สามารถซื้อ500ได้แต่ถ้าคุณซื้อแผน500นี้ไปแล้วนะครับคุณสามารถซื้อแผน500ได้อีก1ฉบับนะครับก็ถ้าซื้อเพิ่ม1ก็ซื้อเพิ่มก็ได้นะฮะซื้อเพิ่ม1ฉบับความคุ้มครองตัวนี้ก็จะกลาย ตรวจเจอก็จะกลายเป็น100,000โคม่าก็จะกลายเป็น 1,000,000 นะครับก็ถือว่าไม่เลวร้ายเนาะใช้เบี้ยแค่1,000 เดียวเห็นไหมครับนี่คือวิธีเทคนิคในการพูดคุยครับขายแต่ละแผน นะฮะใน3แผนที่เราพูดมานะครับเหลือ10 นาทีโอเคเดี๋ยวต้องถามมันก่อนนะเราจะต่อกันอีก40 นาทีหรือผัดไว้เป็นพรุ่งนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นทุกคนนะเราจะ เพิ่มนะครับหรือว่าเอาเพิ่มไป40เนาะนะครับให้ยาวไปเลยแล้วก็พรุ่งนี้จะได้เหลืออันท้ายๆนะครับแล้วก็อันนี้นิดหน่อยเอาโอเคเอาเป็นว่าถ้ามันตัดไปนะครับ เดี๋ยวเราต่อกันอีกสักตัวสักบริษัทหนึ่งเนาะนะครับสักบริษัทหนึ่งมันจะคุยกันไปมันจะพูดได้บริษัทเกือบจบไม่เกือบจบนะฮะต้นๆสินะครับแล้วก็อีก40นาทีจะมาต่อบริษัทหนึ่งแล้วก็ได้อีก2บริษัทให้จบนะครับส่วนที่เหลือเราจะไปต่อกันพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็น3 part นะฮะประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับโอเคคราวนี้นะครับจบนะฮะจุดเด่นของเอเชียคือมีตั้งแผนเจอจ่ายใครอยากได้เจอจ่ายไม่สูงมากนะครับแนะนำมาเอเชียโอเคไหมฮะเจอจ่าย 50,000 เบี้ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แล้วก็มีโคม่าด้วยมีชดเชยด้วยแนะนำเอเชียนะครับถ้าคุณอยากได้3อย่างนี้นะครับแต่คราวนี้แน่นอนลูกค้าบอกเอ๊ะถ้ามันเจอจ่ายเอาแค่เจอจ่ายแล้วก็มีความคุ้มครองอื่นนิดๆน้อยๆนะครับแล้ว เบี้ยถูกกว่า500มีไหมอันนี้ต้องบอกเลยครับว่ามี ผมลืมบอกนิดนึงนะครับในส่วนของเอเชียเนี่ยนะครับ สามารถซื้อประกันกลุ่มได้นะครับแล้วก็ถ้ากรณีเป็นโรงพยาบาลนะครับลองส่งชื่อโรงพยาบาลมานะครับ ผมถ้าเป็นกลุ่มเนาะซื้อเป็นกลุ่มนะครับให้ส่งชื่อโรงพยาบาลมาเพื่อขอส่งอนุมัติกับเอเชียก่อนว่าจะรับหรือไม่ถ้ารับนะครับพนักงานทางการแพทย์เอเชียจะขอรับได้นะครับมันก็สามารถซื้อได้ตั้งแผน500กับ 1,800 ก็ได้นะครับใครมีกลุ่มนะฮะกลุ่มหมอกลุ่มอะไรลองเอาชื่อโรงพยาบาลมาก่อนนะครับไปถามมาก่อนเนาะไปถามมาก่อนว่าสนใจทำประกันโควิดกลุ่มไหมนะครับแล้วก็ส่งมานะครับ ส่งรายชื่อของโรงพยาบาลมานะครับเดี๋ยวเราจะไปประเมินให้เอเชียรับก็คือทำได้เลยนะฮะเอเชียรับก็ทำเลยถ้าไปทิพยะนะครับก็ไม่ fix นะครับสามารถทำได้นะครับสามารถทำได้เลยนะครับแพทย์พยาบาลสามารถทำได้เลยโอเคนะครับ2 นาทีคราวนี้ขออนุญาตไปดูนะฮะเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเขาอยากได้ในส่วนของเจอจ่ายนะครับแต่ soft ลงมาหน่อย แจ้งคุ้มครองล่วงหน้าได้ไหม คุ้มครองล่วงหน้าหมายถึงว่ามันจะหมดใช่ไหมของเก่าจะหมดใช่ไหมครับได้นะ คือเขาแจ้งคุ้มครองล่วงหน้าหมายถึง คือแจ้งงานใช่ไหมแล้วไปคุ้มครองทีหลังประมาณนี้ไหมฮะ แจ้งงานวันนี้คุ้มครองเดือนหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ ได้ครับได้มีปัญหาได้ครับ ได้นะเหมือนประกันรถเหมือนประกันอะไรทั่วไปเลยครับไม่จำเป็นต้องแจ้งโอ้เดี๋ยวนะ คราวนี้ อันนี้ต้องเคลียร์เดี๋ยวผมเคลียร์ให้นะ เวลาที่เขานับเนี่ยระยะเวลารอคอยเนี่ยนะครับ ระยะเวลารอคอยเนี่ยเขานับวันคุ้มครองนะครับนี่ต้องเก็บนิดหนึ่ง ระยะเวลารอคอยจนคือเราแจ้งได้แต่เวลาระยะเวลารอคอยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านับตั้งแต่วันที่ ที่เริ่มคุ้มครองหรือเปล่านะครับ นะครับเริ่มคุ้มครองเลยไหมครับเพราะปกติมันจะนับตั้งแต่วันที่เริ่มคุ้มครอง เป็นหลักนะครับไม่นับวันที่เริ่มทำประกัน แนะนำว่า ดีที่สุดชัวร์ที่สุดนะครับ ก็คือว่าให้เราอ่ะอยู่แล้วก็จะหมดวันไหนเราแจ้งงานไว้ก็ได้ครับ ส่วนใหญ่ถ้าเขาจะแบบคุ้มครองเดือนหน้าส่วนใหญ่ก็จะมีเขาเรียกอะไรเขาจะมีประกันของเขาอยู่แล้วครับเขาจะมีประกันของเขาอยู่แล้วครับ เห็นไหมเขาจะมีประกันของเขาแล้วนะครับ เนาะ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้หาคำตอบให้นะครับว่าเวลาถ้าเราจะแจ้งงานก่อนเนี่ย เวลาที่นับระยะเวลารอคอยเนาะนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ว่าเราจะนับตั้งแต่วันที่เราแจ้งงาน ใช่ไหม หรือว่านับตอนไหน หรือว่านับตอนที่ เริ่มคุ้มครองใช่ไหมนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรากลัวใช่ไหม ว่าจะนับวันไหนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคำตอบมาเคลียร์นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่อ่ะเขาจะนับวันที่เริ่มคุ้มครอง โอเคไหมครับ นับจากวันเริ่มครอง เนี่ยโอเคไหม